ครับเรามาช่วยอนุรักษ์ ภาษาบาลีล้านนาของเรากันไว้นะครับ วันนี้ก็มาถึง บทสวดปฏิจจสมุปบาท ตอนที่สิบห้าแล้วนะครับเฮามากอยเลยนะครับในภาษาบาลีล้านนาเพื่อจะมีตัวซ้อนนะครับเห็นไหม เฮามาไล่กอยตัวซ้อนนะครับตัว จะซ้อนจะเห็นไหมเมื่อมีตัวซ้อนแล้วตัวตั้งหน้าตัวจะเนี่ยซ้อนจะเนี่ยมันจะต้องเป็นพยัญชนะต้นชนะต้นนะครับมาตัวปะป้อมเนี่ยเห็นไหม ถ้าบ่มีไม่กุไม่กิไม่อย่างอื่นแล้วก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ทางบนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวปะไม้ซัดนะครับ สะกดด้วยตัวจะอ่านว่าปัดนะครับมาตัวจะนี่นะอ่านตรงลุ่มนี่มันบ่มีตัวซ้อนนะครับมาบ่มี อ่าโทษทีบ่มีไม้นะครับบ่มีอย่างอ่าประกอบขึ้นมาเลยแล้วก็อ่านตัวมันเองนะครับอ่านว่าปัจจะนะครับอ่านว่าปัจจะหาว่ารู้ตัวอื่นเลยแล้วมันมีแล้วนะครับมา อ่าน บ่มีตัวซ้อนตัวอื่นๆแล้วก็ให้อ่านไปเป็นตัวเป็นตัวของมันเองนะครับอ่าประกอบไม้ตัวอักขระประกอบไม้นะครับมา ไม้ในภาษา บาลีล้านนานั้นเปิ้นมีอยู่แปดตัวนะครับมาอาอาอีอีอูอูเอโอนะครับมาไม้หรือสระนั่นนะครับมา แถมตัวอังขึ้นมาแถมตัวนะก็คือไม้ ตัวอังก็คือไม้ซัดสะกดด้วยตัวงะนะครับมาเป็น เป็นไม้ที่มันมีตัวสะกดนะครับอืมก็คือตัวงะตัวสะกดอ่านเป็นอังเป็นนังเป็นจังหมดอ่าอ่าน อันนั้นคือตัวอังนะครับมาอันตัว อันอันอื่นที่มันบ่มีอ่าอ่านไปประกอบไม้นะครับอันนี้ตัวแรกนี่เห็นไหม อันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับเป็นคำพิเศษความจริงแล้วมันเป็นตัวอะไม่กุนะครับมาอะไม่กุเนี่ยตัวอุเนี่ยนะอ่านภาษาบาลีแล้วนะเพิ่นเขียนได้อย่างนี้นะอุนะครับมาตัวอุนะครับมา อันตัวปะป้อมนะครับไม้กาวงนะครับมาอัน ที่จะใช้ไม้กาวงได้มันมีอยู่ห้าตัวนะครับตัวปะตัวกะ ตัวตะนะครับนะตัวนี้นะตัวตะตัวทะตัววะนะครับเห็นไหมมีอยู่ห้าตัวนะครับมาที่ใช้ไม้กาวงนะครับ ตัวปะนะปะป้อมไม้กานะครับอ่านว่าป่านะครับมาตัว ตะนะครับมาไม้กาอ่านว่าตานะป่าตานะตัวนะนะครับอืม มันมีตัวไม้กะซ่อนรูปอยู่ในตัวมันเรียบร้อยแล้วก็อ่านว่านะนะครับตัวญะนะครับอ่าไม้กานะครับ อ่านว่าญานะครับญานะครับญานะครับอ่าตัวพระนะครับ มีไม้กะซ่อนรูปอยู่ในตัวก็อ่านว่า พระนะครับมาตัวว่ามีไม้โกนะครับมาไม้โกในภาษาบาลีนั่นนะเปิ้นจะมีไม้เก๋ไม้กาควบกันนะครับเป็นไม้โกบาลีนะครับเห็นไหม อ่ามันมาเจอกับตัววะเนี่ยไม้กาเนี่ยมาเจอตัววะมันก็เลยกลายเป็นไม้กาวงไปเลยครับมาอ่านว่าพระโวนะครับตัวโวนะครับอ่านว่าโวนะครับอ่าตัววะเนี่ยมันใจ ไม้กาวงตัวนะครับอ่าอ่านรวดๆดูนะครับอืม อุปาตานะปัจจญา พระโวนะครับมาภาษาบาลีไทยเพิ่นเขียนได้เลยนะครับแม่แม่ทางรูปนี้แม่ตัวจะซ้อนจะเพิ่นจะมีจุดพินทุประดับไว้อีนะว่าเห็นไหม อันตัวอื่นเพิ่นก็เขียนไปตามนั้นนะครับเห็นไหมอ่า อันนี้คือหน้าตาบาลีไทยนะครับเพิ่นเขียนได้อีนะครับอ่าวันนี้เราจะอ่านเป็นกำเมืองนะครับ เรานึกเสียว่าไอ้กำ ภาษาเหล่านี้เป็นภาษาปริวัติแบบที่สองนะครับคือการ ยืมเอาอักษรไทยนะครับมาเทียบเป็นอักขระล้านนาทางบนพุ่นนะครับมาแล้วก็เขียนมาประกอบคำกับเหมือนภาษาไทยนั่นแหละครับยืมจุดพินทุมันมาใส่ตัวอันน้อยเดียวนะครับเห็นไหมเราอ่านเป็นเสียงกำเมืองเลยนะครับอ่าเราอ่านว่าอีนะครับ อุปาตานะ ปัจจญา พระโวนะครับอ่าถ้าท่านอ่าน อ่าบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจนะครับอ่ากำอ่านและเขียนฮื้อในบรรทัดที่สามนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมถ้าถ้าอ่านตามหลักภาษาไทยนะครับ ท่านจะได้สำเนียงเจ้าล้านนาเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับเห็นไหมอ่าอ่านว่าอย่างนี้นะครับ อ่านว่าอุปาตานะ ปัจจญาพระโวนะครับ แปลว่าอย่างละครับมา แปลว่าเพราะมีอุปาทาน เป็นปัจจัย จึงมีภพนะครับมาภพ อันเขียนเป็น ภาษาล้านนาชาวบ้านปัจจุบันได้ใดนะครับมาเห็นไหมอันนี้เป็นภาษาล้านนาชาวบ้านปัจจุบันนะครับรุ่นนี้มีไม้เยาะไม้ซัดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านไปตาม บริบทแล้วนะครบเครื่องนะหกเสียงนะครับอ่าอ่าตัวแรกนี่อ่านว่าเพาะนะครับมา ปะละโฮงเนี่ย คืออ่านเป็นตัวพอนะครับอ่านว่าเพาะนะครับไม่ใช่เพราะนะครับเพราะนะมันไทยนะครับอ่า อ่านภาษาเมืองวันละนาบ้านบอกบ้านบอกลั่นลิ้นกันนะก็อ่านว่าเพาะนะครับเพาะอ่าเพาะมี อันนี้ตัวอุภาษาบาลีนะก็ยืมมาเขียนเลยนะครับอุนะครับ ป่านะครับป่านะครับอุป่าเนี่ยมาเห็นไหมยืมภาษาบาลีนะครับอ่า อันอันนี้ตานนะครับมามันมันบาลีมันตานะนะครับอ่าตานะเอาเอาตัวนะนี่มาสะกดเลยนะครับกลายเป็นตานอุป่าตานนะครับแม่ แม่อันนี้เป็นภาษาชาวบ้านแล้วละอุป่าตานนะครับแม่ เป็นปัจจัยนะครับ ตัวนี้เป็นการเขียนระหว่างภาษาบาลีกับภาษาอ่าล้านนาชาวบ้านปัจจุบันนะครับก็คือตัวปะจะจะเนี่ยมันเป็นบาลีนะครับมาใส่ไม้ไก่ชาวบ้านไปนะครับไม้ไก่ยะเนี่ยเป็นไม้ไก่ อ่าสมัยมันไม่ใช่ไม้ไก่บาลีนะครับเป็นไม้ไก่ ชาวบ้านปัจจุบันเขียนผสมผสานกันระหว่าง อ่าบาลีเก้าเง่ามาใส่ไม้อ่า สระของ ภาษาล้านนาปัจจุบันอ่านว่าปัจจัยนะครับ จึงมีภพนะครับภพนะครับจึงมีภพนะครับ เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพนะครับมาเอามาทบทวนภาษาบาลี เก้าเงาหอมกำนะครับมา อ่านว่า อุปาตานะ ปัจจญา ภะโวนะครับมา ไปช่วยกันเฝิกเขียนเฝิกอ่านนะครับมาช่วยอนุรักษ์กันไว้นะครับมาวันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ